มื้อนี้มาพ้อกับผมนิกรทั้งตรงน้องนะจ๊ะเอกคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา เฮ็ด หมกหน่อไม้ครับหมกหม้อหมกหม้อบ่ใส่ห่อ บ่ได้ใส่ห่อหมกแบบที่เขาห่อกันใส่หม้อเลยที่หมกใส่หม้อเลย
บ่ได้ พอพอพอใส่ใบตองมีหยังละแน่นี่
อ่าบ่ใส่ใบตอง
นี่บ่เครื่อง
แล้วก็สิ ก็มีเครื่องก็มีนี่
เดี๋ยวสิโขกเนาะ
พริกตะไคร้หอมกระเทียมนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวที่โขกใส่อยู่
นี่อิหยังนี่
ก็มีน้ำปลาร้ามีน้ำใบยะนางหมูใส่หมูน้ำครับใส่หมูน้ำผักกระแยงต้นหอมเนี่ย
ปกติก็
แล้วก็มีหน่อไม้เนี่ยหน่อไม้
จ้ะ
หน่อไม้เผาที่เขาเคี่ยนแล้วนะ
มันอัน
มาตำเครื่องกันก่อน
ผักผักกะแยงมาหลายนะจ๊ะก็เลยใส่ผักกะแยง
ตำเครื่องก่อนตำเครื่อง
ผักอีตูปลูกบ่ขึ้นจะเป็นหยังปลูกผักอีตูบ่ขึ้นจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็โขกพริกนะจ๊ะเนาะ โขกพริกแกง มื้อนี้ก็เสียงตุ้มตำตุ้มตำฝนตกนะจ๊ะเด้อฝนตกบ่หันตกแห้งอยู่เริ่มซ่าเม็ดแล้วจ้ะ มันร้อนมากสองมื้อแล้วก็บ่ตกแล้วนะ อันนี้ก็ น้ำใบยะนางใบยะนางนี่ก็ ปลูกเองค่ะ น้ำเขียวงามคัก ผักกะแยงก็งามงามจ้ะ ที่จริงต้องใส่ผักอีตูแหละแต่เฮามีผักแยงก็เลยใส่ผักกะแยงจ้ะต้นหอมจ้ะมันแทนกันได้จ้ะนี่หน่อไม้ก็ซื้อมาจากบ้านนี่แหละจ้ะบ่ได้หมดอยู่
แทนกันได้
ของน้องสาวหน้าบ้านน่ะ เพิ่นกลับไปเที่ยวบ้านอีกแล้วนะเพิ่นกลับมาแล้วยังมื้อนี้จากสงกรานต์ อยู่โคราชจ้ะ นี่แหละจ้ะ
เอาตำพ่อมันมาดบ่ละเอียดหลาย
จ้ะเออนะมาเบิ่งเพิ่นสิคลุกให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
ตำพ่อละมาดบ่ละเอียดหลาย เอา เดี๋ยวใส่เอาน้ำใบยะนาง ใส่สักหน่อย
จ้ะ
เอาลงในนี่เลยเนาะคนใส่ในนี่เลย
จ้ะ ขอ ขอจามก่อนหน่อยเด้อ
น้ำใบยะนางมาที่ที่คนเอาน้ำ
เอา พี่ใส่หมดอยู่บ่น้ำใบยะนาง
ใส่เบิดเลยเพราะว่าอย่างเขาต้องอุเพื่อที่สุก
อ๋อเออโอเค
เพื่อมันที่สุกเดี๋ยว
จะล้างพริกใส่โคกจ้ะโอ้ยน้ำ
ล้างล้างเอาโคกล้างโคกล้างโคกเอานี่เทน้ำใบนางใส่เลย
น้ำงามคักเออ จ้ะ
เออ
น้ำงามคักค่ะ <laughs> เขียวลืมๆอยู่
ใบนาง เพิ่นปลูกไว้ให้พอดีเลย
น้ำพ่อป่ะจ้ะ
เดี๋ยว ใส่อีกสักน้อยนี่ใส่ในโคกเอาในโคกเทใส่หน่อย
พ่อพ่อก็น้ำขวดมาใส่น้ำ
อืม อ้าว
เอาโคกไปไว้ผุนก่อนได้ก็ได้จ้ะมาผสมให้เพิ่นเบิ่งกัน จ้ะนี่ละจ้ะ
เอา
พ่อบ่น้ำ
เดี๋ยวคนคนให้มันเข้ากันสักหน่อย พ่อพ่อพ่อ
หมกหม้อนะจ๊ะเนาะแบบมันบ่ต้องใส่ใบตองนะจ๊ะ
อืม คนเครื่องคนเครื่องให้มันเข้ากันสักหน่อยก่อน ให้มันเข้าก็ไอ้นี่สักหน่อยก่อน
แต่ก่อนใบตองปลูกไว้จ้ะแต่ก่อนเพราะว่า
เอาใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าด้วยครับเด้อน้ำปลาร้า
ออกหน่วยบ่ค่อยสมบูรณ์ก็เลยตัดถิ้ม
น้ำปลาร้านี่เป็นหลักเลยให้มันนัว เป็นหลักเลยน้ำปลาร้า ผงนัวสักหน่อย ผงนัว
นี่ก็เตรียมข้าวเหนียวไว้นึ่งด้วยกันนะจ๊ะเนาะ
เดี๋ยวคน คนให้เข้ากันสักหน่อย เอาแล้วเอาหมูใส่เลยหมู เอาหมูใส่เลยหมู อ่าหมูใส่
ใส่ใส่หมูสามชั้นจ้ะ
หมูสามชั้นใส่
เบิ่งหน้าคนเฮ็ด
ใส่หมู
<laughs> ขมักเขม้นคัก <laughs> ฝุ่นปีเอาผ้ากันเนี่ยมันลดลงขมอง
เอ้ยผักกินเมื่อผัก
<laughs> ขมักเขม้นฝนก็ตกตกจังได๋หมู่ฮ้อนคัก จ้ะนี่
ใส่หมูเดี๋ยวผักผักผักข้นร่วมไปเลย ผักนี่ข้นร่วมไปเลยเพราะว่าเขาเขาหมกหมอเป็นนี่เลยผักข้นร่วม
อ่าเอาเราผักลงจ้ะเออ
ข้นร่วมไปเลย
บ่ได้ห่อใบตองนะจ๊ะเนาะ
ไม่ได้ห่อใบตองเพราะว่าเขาหมกเป็นหมอเลย
น้ำพอป่ะพี่
พอจะบ้างเดี๋ยวก็จะออกอีกน้ำ เวลาไอ้นี่ก็จะออกอีกได้น้ำน้ำออกอีก เดี๋ยวคนเสร็จแล้วสิชิมเบิ่งหน่อย ว่ารสชาติ
เอามือแตะเอามือแตะเบิ่งค่ะ
รสชาติเป็นไง
อืม พอบ่นัวบ่ ก็บ่ค่อยเคยหมกหม้อหรอกจะลองเบิ่งเนาะ
นึกอยากมาโดนแล้วหมกหมอ
ห่อใบตองก็ยุ่งยากจ้ะ ต้นกล้วยแต่ก่อนก็หลายอยู่
ลองชิมเบิ่งหน่อยกันเอามือแตะ
ขาดหยัง
อืมเอานัวใส่เบิดเลย
น้ำปลานำบ่
เกลือดีกว่ามั้ยเกลือ
เกลือบ่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเกลือใส่เกลือใส่หน่อย ปลาบ่ใส่ดอกใส่เกลือเอา ใส่เกลือแทน
เข้มเด้อเกลือเข้มก้อนนั้นคือสิเข้มนะพี่ พี่ก้อนว่าไงนะเข้มแก่บ่ได้เห็น ตักออกก่อนแน่นะ
เข้มเดี๋ยวใส่น้ำอีกอยู่ เพราะว่า ย่านมันใหม่เด้ บ่ใส่น้ำ
หมูสิบ่สุกบ่
เพราะว่าน้ำใหม่ก็สุกแล้ว
เหลือหมูอย่างเดียว เอามือแตะเบิ่งพี่
เดี๋ยวคนให้มันเข้ากันก่อน เอา อืมเจ๋วเลย
เอาหาหมอมาใส่ว่ะ
เอาเอาใส่หม้อเลยหมกหม้อใส่หม้อเนาะ
เนี่ย หมอนี้ก็ได้ดอกเอออ่ะ
อืมนั่นแหละ เอาเทใส่หม้อเลย เอเล่เลย
อันมกไว้ตองกับสิได้หลายมกเลยเนาะ
เฮ็ดหน่อยบ่เป็น เฮ็ดหน่อยบ่เป็น เฮ็ดตรงเฮ็ดพ่อกิน มื้อนี้ เผลอๆอุ่นมื้อนี่ นี่โอ้โหแน่นอนเลย
อ่ะกดกดลงบอกตั้งหม้อบ่ว่าคุณเอาไปแง่งไง อ่ะ
แจ๋ว
จ้ะ ตั้ง
เอาตั้งหม้อเลยครับ
<laughs> อ่า เปิดแก๊สจ้ะ เอานั่นออกจ้ะ ข้างนี้ไปกันได้พออ่ะ นี่จ้ะให้เบิ่งเนาะนี่จ้ะ
มาครับมาเบิ่งกันสุกยัง
<laughs> หมกหมอเนาะ
นี่
โอ
โอ้ยเดือดปกๆเลย
้ หอมห่วยห่วยเลยนะเออ
นี่ เอาปิดปิดเนาะปิดโอเค
จ้า จ้า
ปิดแก๊สแล้ว
ยกลงมาเบิ่งกัน
นี่
<laughs> จ้า
นี่
จ้าเออว่าสั่นกันนี่แหละเนาะจ้าเนาะอาหารเย็นแมลงนี่แหละ
อืม
หมกหมอจ้ะ
โอ้ยรวยเลยน่ากินบ่ครับพี่น้อง
อ่ะ เอา
อ่าผมก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับเด้อ ถ้าถือใจก็ กดติดตามตัวแดงๆให้น้ำแน่เด้อครับเด้อ กดไลค์ให้น้ำแน่ครับส่องน้องนะจ๊ะเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
นี่จะเอาพ่อเอียงหม้อเอ
นี่นี่เบิ้งโอ้ยไปไปไปตั้งโต๊ะกินน้ำกันครับ
อ <laughs>
<laughs>